ข้อ 337 ก็พระเจ้าสัทธาติสสะมหาราชทรงทดลองติสสะอำมาตย์มหาดเล็กรับสั่งให้แกงนกกระทาตัวหนึ่งแล้วให้นำมา ครั้นในคราวเสวยเท้าเธอทรงดำริว่าเราให้ส่วนเลิศแล้วจึงจะบริโภคดังนี้แล้วทรงถวายเนื้อนกกระทาแก่สามเณรในบริเวณกันทกะสละวิหารเมื่อสามเณรนั้นรับแต่หน่อยเดียวเท่านั้นทรงเลื่อมใสในอภิชคุณของสามเณรนั้นแล้วจึงตรัสว่าพ่อข้าพเจ้าเลื่อมใสขอถวายภัตประจำแก่พ่อ8ที่สามเณรทูลว่ามหาบพิตรอาตมาภาพถวายแก่อุปัชฌาย์พระราชาตรัสว่าข้าพเจ้าถวายภัตประจำแม้อื่นอีก8ที่สามเณรทูลว่าอาตมาภาพถวายภัตเหล่านั้นแก่อาจารย์พระราชาตรัสว่าข้าพเจ้าถวายภัตแม้อื่นอีกสามเณรทูลว่าอาตมาภาพถวายภัตเหล่านั้นแก่สหธรรมิกผู้ร่วมอุปัชฌาย์กันพระราชาตรัสว่าข้าพเจ้าถวายภัตแม้อื่นอีกสามเณรทูลว่าอาตมาภาพถวายภัตเหล่านั้นแก่ภิกษุสงฆ์พระราชาตรัสว่าข้าพเจ้าถวายภัตแม้อื่นอีก8ที่สามเณรรับแล้วลาภที่เกิดขึ้นแก่ท่านผู้มีความมักน้อยย่อมถาวรด้วยประการฉนี้